สวัสดีน้องๆป.6 ที่น่ารักทุกคนครับ พบกันแล้วนะครับ การติวโอเน็ตนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบ 2 ปีที่แล้วนะครับ ข้อ 5 ครับ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอล 100 ลูก สมชายหยิบลูกบอลออกจากกล่องทีละครั้ง ครั้งละเท่าๆกัน โดยหลังจากหยิบลูกบอลครั้งที่ 1 ออก ลูกบอลเหลือ 93 ลูก หลังจากหยิบลูกบอลออกครั้งที่ 2 เหลือ ลูกบอลในกล่อง 86 ลูก ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากหยิบลูกบอลออกครั้งที่ 7 ครั้งที่ 7 นะครับ จะเหลือลูกบอลกี่ลูกอ๋อข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับ ข้อนี้มีลูกบอลอยู่ 100 ลูกนะครับ ครั้งที่ 1 หยิบไป เหลือเท่าไหร่ครับ 93 ครั้งที่ 2 หยิบไปเหลือ 80 เท่าไหร่ครับ 86 ลูกครับครั้งที่ 1 หยิบไปก็คือลบออก 7 ครั้งที่ 2 หยิบไปก็คือลบออก 7 ครั้งที่ 3 หยิบไปก็คือลบออก 7 นะครับ เหลืออยู่ 79 ทีนี้ 3 ครั้ง 7 3 21 นะครับ ครั้งละ 7 ทีนี้หยิบกี่ครั้งครับ 7 ครั้ง เราก็นำ 3 ไปคูณไม่ใช่นำ 3 นำอะไรครับนำ 7นะครับนำ 7 ไปคูณกับ 7 เราก็จะได้ 49 ลูกบอลที่เราหยิบออกมาจะเป็น 49 ลูกนะครับ แต่เขาถามลูกบอลที่เหลือนะครับ เราก็เอา 100 ลบ 49 เหลือ 51 ลูกครับ ดึงข้อนี้นะครับอย่าไปหลงตอบ 49 นะครับ